เปลี่ยนมีดกินยาการเปลี่ยนมีดกินยาการเปลี่ยนมีดกินยาการเปลี่ยนมีด กินยาการเปลี่ยนมีด
ครึ่งชั่วโมงอ่ะเล่นเลย
ชั่วโมงเหมือนกัน
เล่นบนรถ
save ชีวิตเลยนะ
ปืนเล่นปืนเล่นปืนเล่นปืน
200เดี๋ยวพี่ปนปืนให้เดี๋ยวพี่
ปืนบนรถเล่นปืน
ไม่ได้ปืนบนรถแทนผมว่าแต่ผมไม่ได้เนี่ย
รถอยู่ไหนวะ
มันหน่อยนะชนรถ
คนมีเวลาเล่นปืนใช่ปะ
เฮ้ยหลังขึ้นมาหน่อยหลังขึ้นมาหน่อย
หมดดิพูดอย่างเงี้ย
หลังขึ้นมาหน่อย
เขาไม่กล้าเข้ามานะเขาไม่กล้าเข้ามานะ
มึงขึ้นมาหน่อยหลังอะ
ถ้าผมมีไม้บอกแบบผมจะถึงไว้กันพี่
700กว่าวิอะพี่
แต่เดี๋ยวนี้มันเวลาชุบเสร็จมันชอบเป็นท่าเนี่ย
กี่วิละ
สไลด์ตลอด
ผมมี700วิอะพี่
เหลือ60วิ60วิ
60วิเหมือนกัน
ต้องสไลด์ออกอ่ะแล้วก็ไปโดนมงอ่ะ
พอเป็นวีแล้วดูยาก
ชุบไปนะ
มาแล้วนะพี่เขามาแล้วนะ
ครึ่งชั่วโมงรอชุบอย่างเดียว
พี่ชิโร่พาผมวิ่งเล่นก่อน
ได้
เขาลงแล้วพี่เขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงเซตเหมือนกัน
ไม่อยากเล่นกับ
ผมเหลือ40วิอ่ะ
อุ้มให้เพื่อนอุ้มอุ้ม
40วิ40วิ
ลุงเราเข้าไหวนะตอนเนี้ยแค่คนเดียวเอง
เขามาปิดหลังนะพี่
อันนี้เป็นบ้านเราไง
ไปดันเลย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 
มาครับ
ดันไปเลยดันไปดันไปดันไป เดี๋ยวรอเพื่อนด้านหลังเลยนะดัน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 
ทีมชนทีมชนทีมชน
รอเพื่อนด้านหลังด้วยรอเพื่อนด้านหลังด้วย
ดันดิ
เข้าข้างหลัง
มาเลยพี่ดันมาเลยดันไปเลยดันไปเลย
หนึ่งนะโหลิงปืนตกนะ
มีสองคนนะ
จุกตายจุกตายช่วยจุกให้หน่อยช่วยจุกให้หน่อย
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ลูกแล้ว
ช่วยไปจุกหน่อย
ตายลึกเลยผมจะเข้าไป
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังหน่อย หน่อยหลังเข้าฮัลโหล
ไหนขึ้นไหนขึ้นไหน
ชุบแฟงแล้วชุบแฟงแล้วชุบแฟงแล้ว
ทะลุไปทะลุไปทะลุไป
ชุบเพื่อนดิเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะจัดเพื่อนตายเยอะจัดเพื่อนตายเยอะจัดเหมือนต้องชุบเพื่อนเพื่อนตายเยอะจัด
ตัวเยอะเจอพวกเราเยอะจัดแฟงลุก
ชุบเรียกชุบบอกด้วย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
หน่อยหลังไปมาหลังแกหน่อย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเบส
เรื่องตาย ยิงแล้วยิงแล้วยิง
ตรงกลางเพื่อน
ยิงเพื่อนเราหน่อยหัวหมู
ตาย
มาติชุบมา
ไม่ล้ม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 
เพื่อนตายเยอะชุบหน่อยตรงเนี้ยด้านซ้ายเนี่ย
จะคือแล้วเพื่อนอีกมาเลนดันดันดันมาชุบเพื่อนหน่อย
ไปกูจะชุบวงในกูจะชุบวงใน
เพื่อนหน่อยเจเคเพื่อนหน่อยเจเคเพื่อนหน่อยเจเคเปลี่ยนไม่ได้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 เรียนถูกเยอะเจเคเปลี่ยนไม่ได้เจเคเปลี่ยนไม่ได้เจเคเปลี่ยนตัวชุบเจเคเปลี่ยนตัวชุบเจเคเปลี่ยนตัวชุบ
เอาพี่จู มาพี่อ่ะ
ตีมาดีชุบเพื่อนหน่อยมาดีมาดีชุบเพื่อนหน่อยมาดี
เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติมเพิ่งออกจาก
อุโมงค์เยอะนะเพิ่งตายอุโมงค์
รถสไลด์เขียวเล่นไม่ได้แล้วนะ
กลางถนนกลางถนนโล่งๆคนเดียวสวย
ไม่ตกว่ะไอ้รถแท็กอะ
พี่เป็นตายพี่เป็นตายพี่เป็นตาย
ตายมากมาดิ
อุโมงค์เนี่ย
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
กินยาการเป็นมีดกินยาการเป็นมีด
เปลี่ยนมีดกินยาการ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 เปลี่ยนมีด
ผมโฟกัสไอ้คันนั้นอยู่
ชุบไปเลย
นั่นแท็กน้ำเงินกลาง
หลังบ้านเราชุบเพื่อนหลังบ้านเรา
ของใครวะ
JK เปลี่ยนไม่ได้ JK ดูเพื่อนด้วย JK เอาเพื่อนด้วย JK เอาเพื่อนด้วย
เหี้ยรถนี่มันรถพุ่งก่อนแต่
ไหวแล้วไหวแล้วเปลี่ยนมีดไหวแล้ว
กระชากคอเสื้อมันตบด้วยกระชากคอเสื้อมันตบด้วย
ครับพี่
เฮ้ยมึงเอารถดิมึงเอารถดิมึงเอารถมันดิมึงเอารถมันดิ
อยู่ในพวกพี่กำลังออกพี่
ค่ะเอ้
เราไล่เอามันดิ
ตกสามอ่ะ
ข้างบนอุโมงค์มันอยู่ข้างบนอุโมงค์
มองพี่
บนอุโมงค์บนอุโมงค์ไอ้จุฬา
โดนกูโดนโดนบนอุโมงค์กูโดนบนอุโมงค์นะ
โอเคโอเคพี่ไอ้เหี้ยกูชุบ
ยูเซนโบไอ้เหี้ยยูเซนโบไอ้เหี้ยยูเซนโบเหี้ย
ห้ามลุงกลางไฟเคลียร์แล้วมันหลุดไปประมาณสองคนนะ
มันรอดไปสองคนนะ
มาแปลรถมา
เอารถกันหน่อย
รถมาก่อนนะพี่อย่าเพิ่งห่อนะ
รถมาแปลรถมาแปลรถมา
เหี้ยผมจะ
หาพี่แก๊ปมาชายหาดเลยโดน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 มันจะ
ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่ซ่อม
ใช่ อยากฝึกไฟอยากไฟสักรอบหน่อย
ชุบเขาดิ
เพื่อนเรา
ไม่เข้าขาเลยพี่
เพื่อนเราเด้งคุกหมดแล้ว
ยังอยู่ชายหาดปะเปิดไปแล้วเปิดยังอยู่ไหม
นะมึงอยากไฟอีกรอบไม่ล่ะนะมึงอยากไฟอีกรอบมึงก็ชุบเข้ามา
ลุงบอกเขาก็ได้นะ
เออเนี่ย
เขาไหมพี่
ได้ผมได้หมดเลย
คุกไม่ใช่หรอ
ไม่เดี๋ยวให้มันกลับมาไง คนเดียวสอง
เขาเลยนะ
แล้วชุบเลยนะชุบเลย
ครับ ของ
ไปใหม่ครับไปใหม่
ไปมาเลย
มีคนห่อไปแล้วเนี่ย
มีคนห่อเลย
เอาเขาชุบเอาไอ้พี่จูมึงให้กูชุบไอ้ให้
ทำไมล่ะเขาให้ชุบ
มึงโดนหลอกไงฮะ
เอ้ยช่วยเขาชุบก็ได้นะพี่ไม่เขาไม่มี
หมอเข้าไปแล้วหมอเข้าไป
ไอ้นี่นะพี่
ไอ้เผื่อเขาจะไปรีเป้า
มาไปเซ็ตยา
รีเรียยากงยากันก็ได้
เดียวครับลุงประมาณไม่ถึง10 นาที
เดี๋ยวเราไปบ้านเขาเดี๋ยวเราไปบ้านเล่นไปรีที่บ้านเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมไปบุกที่บ้านแทน
ไปหน่อยพี่ตี
โอเคครับ ไปขึ้นรถกลับบ้านไปเตรียมยากงยากันใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปบ้านเขา
มีคนกล้าเลยเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยแท็กสำนักไหนเนี่ยเลิกซะนะ
ใครบอกให้ห่อกูอ่ะ
มันหายากนะเว้ย
มึงจะโยนทำไม
ต้องเหนื่อยยากลำบากมากมายนะ
แต่นะ
พร้อม
ให้ผมซื้อเองครับ
ปอมมีไฟอุ้มนะมึงอ่ะ
อยู่ไหนพี่พี่ตีอยู่ไหนมารับนักรบผมสองคนหน่อย
พอมีไฟอุ้มจัดห่อไว้ยังไว
โทษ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 
เหี้ยมึงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไอ้ย้อ
โยนนะเนี่ยอันนี้โยนนะเนี่ย
แล้วแต่
ไม่รู้ความไหมเนี่ย
บ้านตาเลียนเรียกอยู่ที่
สร้างผลงานอย่างเดียว
พี่เต๋ยอยู่ไหนวะพี่เต๋ย
ทากาเย็น
อะไรครับผมได้รับคำสั่งมาจาก
ทาเกเลียน
ครับ
พี่เต๋ยไปเล่นไหน
ลงล่ำครับพี่